สวัสดีครับอยู่กับผมทีที วันนี้เล่นคาโตครับ เป็นแทงค์และก็นักสู้ แต่วันนี้เล่นตำแหน่ง แทงค์ครับ <coughs> ของเราไม่มีใครเล่นแทงค์ และก็ไม่มีนักสู้ด้วย อืมดูนาหน้าไป นาหน้าไปเลนกลาง โอเคนาหน้ามาเลนบนเอ็มมาเลนล่าง เดี๋ยวไปเลนเลนเลนกลางอ้าวชูตัดมินเนี่ยน นาหน้าไหวไหม อุ้ยชู นิดเดียวชู
We are unity in diversity.
นี่เกือบตายเกือบตาย อืม เมื่อกี้ไออัตลัสมันมันฮิวนะ มันเพิ่มเพิ่มเลือด ผมก็เลยไป ชกทีหนึ่งเพื่อให้ หยุดการเพิ่มเลือด เออเออตอดเลือด อืม โอเคครับไปเลนบนครับ พยายามเดินเดินกลางน้ำนะเวลาเล่นแท้งอ่ะ อืมตอนเลือดไปนิดนึง ใจเย็นครับใจเย็นครับ ก็วินสู้ไม่ไหวว่ะ อุ้ยอุ้ยเกือบตาย ได้ไหม ได้ไหม ได้นะ อือหือหนีไม่ได้ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเลนล่างครับ เพราะว่านาน่าสู้ชูไม่ได้ต้องไปช่วยนาน่าครับกวินน่าจะต้านไหวน่าจะต้านจอเฮดไหวรออยู่ในป่าครับ skill สองครับ อืม ตายครับ สวยเอ้าเราได้โทษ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 ลาดไม่ได้นะ ถ้าเราลาดนะเปิดป่าครับ อ่าเห็นไหม อืมตาย ใจเย็นครับใจเย็น ไม่มี skill สองว่ะตายนะตาย อืมตาย สวยครับนาน่าได้ เอาอะไรวะ อ่าเปิดป่าครับเนี่ยเราต้องมาเป็นแท้งต้องเปิดป่าอย่างนี้แหละอืม อืมอืม อืมนิดเดียว เนี่ยแทงให้แทงให้ครับ เวลาฉังเอ๋อยิงอันเตีย มันจะไม่ อ้าวตาย นิดเดียว ได้ไหม ถอยถอยถอย ตายไหมตายว่ะ รออยู่ในป่าครับ โอเคครับ เวลาเป็นแท้งต้องอยู่ในป่าครับเพื่อป้องกันเพื่อบอกให้เพื่อนเราได้รู้ว่ามีคนมานะประมาณนั้นนะเออ โอเคครับเดี๋ยวไปเลนบนต่อครับ โอเคครับ มาแล้วครับ อุ้ย <laughs> ถอยถอยไม่เอา ต้องเกือบตายว่ะ กวินสู้ไม่ได้ว่ะ เล่นไม่เป็นไง ตายนะตาย โอเคครับเรานี่แหละจะตาย มันติมีแล้วครับมันติมีแล้ว สักตัวดิสักตัวดิ ตายนะสวยครับเอ้ารู้ได้แล้ว เอ้า อะไรกับวินวะ เล่นไม่ได้ก็อยากจะเล่นอืม เอาตายแน่เลยอืมตายโอ้โหเรียบร้อย เฮ้ย ใจเย็นครับใจเย็นครับ ฆ่าไปสองแล้ว จริงๆลาดไม่ได้นะเราต้องให้ตัว carry ฝั่งเราลาดไอ้ต้องตัวฝั่งตัว carry ฝั่งเราฆ่า เพราะว่ามันจะได้ตังค์ แต่ผมไม่ได้ตั้งใจ โอเคครับใจเย็นครับ เราต้องรอในป่าครับ นาน่านาน่าไม่ไหวปะ ใจเย็นครับใจเย็นครับ ไม่ไหวไหว นี่ไงไม่มีใครเป็น offlane ไง นาน่าสู้ชูไม่ไหวหรอก ไม่มีใครอยากเล่นแทงไม่มีใครอยากเล่น fighter แทนตีหนีครับ สวยครับเราได้ได้ได้เตา กวินเล่นไม่เป็นยังยังไม่ชำนาญเลย ไม่เล่นแท้งแต่จะเล่นกวิน ทั้งที่ตัวเองเล่นเป็น และ fighter ฝั่งเราก็ไม่มีไม่มีใครยิงเลนข้างนะ offlane ไม่มีใครหน้าหน้าสู้ชูไม่ได้หรอก โอ้เด็ดยิ่งแล้วใหญ่เลยเวลา ulti โดน stun ของชู ชัดล้างไปแล้ว ถอยถอยไม่เอา โอเคโอเค นี่ไง นี่ไง โอ้ ตัวเราไม่มี offlane ชูเล่นดีด้วย ถ้าผมเลือก offlane นะ ก็ไม่มีใครเอาแทง ไอ้กวินเนี่ยแหละตัวดี เล่นกวินไม่เป็นก็ยังจะเล่น มันยังไม่ชำนาญเลยนะกวินเนี่ย บางทีเราก็ต้องยอมบ้างได้ครับ ไปแล้วครับ อืม บางทีเราก็ต้องยอมบ้างนะเว้ย ต่อไปเป็นโรมครับ ดูดิ ชูดูแลเลนตลอดเลย เอาลานลานลานมาลัดอ่ะ เลนบนอีกแล้ว อืม อืมเลนบนก็แตก เนี่ยเห็นไหม ชูดูแลเลนตลอดเลย ได้ครับ คาโตมาเอ้ไม่ใช่คาโต จะตายจะตายจะตาย ใจเย็นครับ เปิดป่าต้องเปิดป่า รอก่อนรอก่อน พยายามดูแผนที่เล็กนะครับ โอเค โอเคครับอยู่ในป่าอย่างนี้แหละเป็นแทงต้องอยู่ในป่า เป็นตัว เปิดแผนที่ โอเคครับชูเลนล่าง สวยครับ กูเสียเลนล่างได้ไง โอ้ ไม่มีใครอยากจะเล่นอ้าวตายครับ จริงแล้วคาโตยืนเลนข้างได้นะเป็น offlane ได้นะ แต่ทีนี้ไม่มีใครเป็นแทงไง โอเคครับใจเย็นครับ เปิดป่าครับ โอเคครับประตูตรงนี้ มาเลยมาเลย โอเคครับ ให้ชูชูชู นี่ใช้ skill สองครับ มันจะ cancel โอ้ มัน cancel ulti ของชูได้วะ ulti เหรอ ให้มันหนี โอเคเราได้ป้อมครับ รอดดีกว่ารอดรอดรอด สกอร์เรานำครับสิบสามสิบสี่ต่อแปด ระวังป่าด้วย สวย โดนอีกแล้วว่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย <coughs> ตายนะตายนะบอกเลยตายนะ ตายนะ เจ้าให้ดันดันเลนบนเลยว่ะเออ เดี๋ยวเราไป ไปแทงให้กับยูชินชินนะ นี่โดนว่ะ ตายครับตาย อืม ต่อให้ต่อให้สองหนึ่งไหนๆก็ตายแล้ว ตัดเลือดครับ อืม ไหนๆก็ตายแล้ว ไม่หนีผมไม่หนีหรอกมาเลย <laughs> ตีเลย ไม่โดนว่ะ ตายนะ ฟลิกเกอร์ซะก่อน ได้หลอด แต่ไม่ช่วยอะไรเลย ดูคลิปดิ เปิดป่าครับ เป็นแทงต้องเปิดป่า อะไรวะกวิน มาดิมาดิ อืมกดยอมแพ้แล้ว ตัวเองเล่นไม่เป็นเล่นด่าผมกวีเนี่ยอยากจะเล่นนักสู้ไม่เล่นแท้ง เขายังไม่ชำนาญเลยนะกวินเวียเนี่ย เสืออยากจะเล่น ตายครับ ตาย หลอดสี่วิ เดี๋ยวรอหลอดครับ
Resurrecting soon.
ช่างเอ๋อนี่แหละช่างเอ๋อ ตายครับ ตาย กวีน ลานเสร็จรถมา มาดิมาดิ เดี๋ยวเราไปช่วย ยี่ชงชินเอาหลอด กลัวลานมาลัดอ่ะ โอเคครับเราได้ มันแคนเซิลได้วะ โคตรสโลเลย อืม ตายนะ นิดเดียว ตีป้อมครับตีป้อม ชูมา สวยครับ เครียดเลย อยากจะเล่นนักสู้จัด แต่เล่นไม่เป็น สองดาว ไม่ได้วะ ใครวะ เอ็ม วี พี ยี่ชนเชน